สวัสดีค่ะเด็กๆชั้นป สามทับห้านะคะ ชั่วโมงที่แล้วนะคะเราเรียนในเรื่องของ ความสัมพันธ์ของแบบรูปนะคะที่เพิ่มขึ้นและลดลงทีละเท่ากันเท่าๆกันนะคะค้างเอาไว้นะคะสำหรับชั่วโมงนี้เราก็จะมาเรียนต่อในเรื่องของความสัมพันธ์ของแบบรูปนะคะเหมือนเดิมนะคะเด็กๆลอง ดูในหนังสือเรียนนะคะเตรียมหนังสือเรียนนะคะแล้วก็ อ่านหนังแล้วก็ดินสอให้พร้อมนะคะเดี๋ยวเราจะมาเริ่มเรียนกันเลยนะคะจะยังคงเป็น ในเรื่องของแบบรูปและความสัมพันธ์อยู่นะคะ ต่อจากชั่วโมงที่แล้วนะคะ สำหรับจุดประสงค์การเรียนรู้ในวันนี้ก็ยังคงเป็นเรื่องของการหาความสัมพันธ์ของแบบรูปที่เพิ่มขึ้นหรือลดลงทีละเท่าๆกันอยู่นะคะ เรามาต่อที่หนังสือเรียนที่หน้าสามสิบสองนะคะะให้เด็กๆนะคะพิจารณาแบบรูปต่อไปนี้นะคะว่าเป็นแบบรูปของจำนวนที่เพิ่มขึ้นหรือลดลงทีละเท่าไหร่นะคะแล้วจำนวนที่หายไปในแบบรูปคือจำนวนใดนะคะ ลองดูตัวอย่างนะคะจากตัวอย่างตรงนี้นะคะสี่สิบสอง ห้าสิบเอ็ดนะคะแล้วก็จำนวนอะไรที่เราจะต้องหานะคะหกสิบเก้า เจ็ดสิบแปด แปดสิบเจ็ดและเก้าสิบหกคุณครูเคยบอกแล้วนะคะว่า จากจำนวนเนี่ยให้เราสังเกตก่อนนะคะจากสี่สิบสองเป็นห้าสิบเอ็ดเนี่ยเราพิจารณาแล้วว่ามันเป็นแบบรูปที่เพิ่มขึ้นนะคะพอมันเพิ่มขึ้นนะคะให้เรามาดูว่ามันเพิ่มขึ้นทีละเท่าไหร่ซึ่งปรากฏว่าอันนี้มันเพิ่มขึ้นทีละเก้าใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นทุกจำนวนเนี่ยก็จะเพิ่มขึ้นทีละเก้าก็ต้องบวกเก้าบวกเก้าไปหมดเลยนะคะเพราะฉะนั้นห้าสิบเอ็ดบวกเก้าก็จำนวนนั้นก็จะเป็น หกสิบนะคะหกสิบใช่ไหมก็จะบวกเก้าทุกจำนวนหกสิบบวกเก้าเป็นหกสิบเก้าบวกอีกเก้า เจ็ดสิบแปด แปดสิบเจ็ดและเก้าสิบหกไปเรื่อยๆนะคะอันนี้คือตัวอย่างนะคะอ่ะต่อไปนะคะเราลองมาทำดูนะคะมีอยู่หกข้อด้วยกันนะคะอ่ะจำนวนแรกนะคะเจ็ดสิบหก หกสิบแปด หกสิบ ห้าสิบสองอะไรไม่รู้นะคะแล้วก็มาสามสิบหกแล้วก็มายี่สิบแปดนะคะ เด็กๆลองดูก่อนนะคะจากเจ็ดสิบหกมาเป็นหกสิบแปดเนี่ยปรากฏว่ามันเป็นแบบรูปที่ลดลงนะคะและลดลงทีละแปดใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นจำนวนทุกจำนวนมาตรงนี้ก็ต้องลบแปดหมดเลยนะคะลบแปดหมดเลยเพราะฉะนั้นตรงนี้ ห้าสิบสองลบแปดอ่ะห้าสิบสองลบแปดก็จะเหลืออยู่ที่เท่าไหร่เอ่ยคะเหลืออยู่ที่สี่สิบสี่นั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นจำนวนที่หายไปก็คือสี่สิบสี่หรือเด็กๆอาจจะคิดย้อนกลับนะคะถ้ามันลดลงแปดถ้าเรามองจากขวามาซ้ายเนี่ย ยี่สิบแปดมันเป็นสามสิบหกได้ไงก็ต้องบวกแปดใช่ไหมใครที่ไม่ชอบลบนะคะอาจจะใช้วิธีบวกก็ได้ยี่สิบแปดบวกแปดเป็นสามสิบหก สามสิบหกบวกแปดเป็นสี่สิบสี่อาจจะดูย้อนกลับมาด้านนี้ก็ได้เหมือนกันนะคะเราสามารถมองได้สองทางแล้วแต่ว่าเด็กๆจะมองทางไหนนะคะแต่ว่าคำตอบ ของแบบรูปนั้นก็จะเท่ากันเนื่องจากเป็นแบบรูปที่เพิ่มขึ้นหรือว่าลดลงแบบคงที่นะคะอ่ะต่อไปนะคะลองมาดูข้อที่สองนะคะห้าร้อย สิบสอง ห้าร้อยยี่สิบสี่ ห้าร้อยสามสิบหก จำนวนที่หายไปนะคะ ห้าร้อยหกสิบ ห้าร้อยเจ็ดสิบสอง และจำนวนที่หายไปนะคะอ่ะเด็กๆลองมาสังเกตก่อนนะคะจาก ห้าร้อยสิบสอง เป็น ห้าร้อยยี่สิบสี่ แบบรูปนี้เป็นอย่างไรนะคะเพิ่มขึ้นนะคะเพิ่มขึ้นทีละ สิบสอง ใช่ไหมเพราะฉะนั้นจากจำนวนนี้มาตรงนี้เอา สิบสอง เข้าไปบวกนะคะจาก ห้าร้อยยี่สิบสี่ เอา สิบสอง เข้าไปบวกเพราะฉะนั้นจำนวนที่หายไป ห้าร้อยสามสิบหก เอา สิบสอง เข้าไปบวกนะคะ ห้าร้อยสามสิบหก บวก สิบสอง จะได้อยู่ที่ ห้าร้อยสี่สิบแปด เห็นไหม ห้าร้อยสี่สิบแปด บวก สิบสอง เป็น ห้าร้อยหกสิบ บวกอีกเป็น ห้าร้อยเจ็ดสิบสอง นะคะจำนวนที่หายไปอีกหนึ่งจำนวนก็คือ ห้าร้อยเจ็ดสิบสอง บวกอีก สิบสอง นะคะ เพราะฉะนั้นจำนวนนั้นก็คือนะคะ ห้าร้อยแปดสิบสี่ นั่นเองนะคะ พอจะเข้าใจนะคะเด็กๆ ต่อไปนะคะข้อที่สาม สองร้อยยี่สิบสี่ สองร้อยยี่สิบ สองร้อยสิบหก สองร้อยสิบสอง และเลขที่เราจะต้องเติม สองร้อยสี่ สองร้อยยี่สิบ สังเกตดูนะคะข้อนี้เป็นแบบรูปที่เป็นอย่างไรคะลดลงใช่ไหมคะลดลงทีละสี่เห็นไหมอันนี้ก็คือลบสี่อันนี้ก็ลบสี่ลบสี่เพราะฉะนั้นตรงนี้นะคะที่หายไป สองร้อยสิบสองลบสี่นับถอยหลังไปนะคะก็จะเป็นเท่ากับสองร้อยแปดนะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้นะคะ อย่าลืมนะคะเราอาจจะทำย้อนกลับถ้ามันมองจากซ้ายไปขวามันลดลงทีละสี่แต่ถ้าเรามองจากขวามาซ้ายมันจะเพิ่มขึ้นทีละสี่ใช่ไหมแล้วก็เอา เนี่ยเห็นไหมถ้ามองจากขวามาซ้ายเนี่ยมันบวกสี่เด็กๆบางคนไม่ชอบการลบชอบการบวกก็อาจจะมองจากขวามาซ้ายก็ได้นะคะเป็นสองร้อย สองร้อยสี่ สองร้อยแปดไปเรื่อยๆเหมือนที่คุณครูแนะนำนะคะว่าเด็กๆจะมองจากด้านไหนไปด้านไหนก็ได้ถ้ามองจากซ้ายไปขวาจะเป็นแบบรูปที่ลดลงทีละสี่แต่ถ้ามองจากขวามาซ้ายจะเป็นแบบรูปที่เพิ่มขึ้นทีละสี่นะคะแล้วแต่เด็กๆจะมองนะคะอ่ะต่อไปนะคะ ยังอยู่ที่หน้าสามสิบสองนะคะข้อที่สี่นะคะตรงนี้แบบรูปนี้อาจจะยากนิดนึงนะคะเพราะว่าจำนวนแรกจำนวนที่สองก็ไม่มีจำนวนสุดท้ายก็ไม่มีนะคะเราก็จะมองตรงกลางนะคะสามร้อยห้าสิบ สี่ร้อย สี่ร้อยห้าสิบ ห้าร้อยถ้าเรามองตรงนี้ไปตรงนี้เป็นแบบรูปที่เป็นยังไงคะเพิ่มขึ้นนะคะเพิ่มขึ้นทีละ ห้าสิบใช่ไหมคะเป็นแบบรูปที่เพิ่มขึ้นทีละห้าสิบใช่ไหมอ่ะตรงนี้สี่ร้อยเป็นสี่ร้อยห้าสิบ สี่ร้อยห้าสิบเป็นห้าร้อยเพราะฉะนั้นจำนวนนี้มองจำนวนที่มากก่อนเพิ่มขึ้นใช่ไหมคะบวกอีกห้าสิบก็เป็นห้าร้อยห้าสิบเห็นไหมคะแต่ถ้าเรามองเหมือนที่คุณครูแนะนำใช่ไหมถ้ามองจากซ้ายไปขวาจะเป็นแบบรูปที่เพิ่มขึ้นทีละสิบแต่ถ้าเรามองจากขวามาซ้ายจะเป็นแบบรูปที่ลดลงทีละห้าสิบใช่ไหมคะเนื่องจากเราไม่ทราบจำนวนแรกใช่ไหมเพราะฉะนั้นเราก็เลยมองต้องมองจากขวามาซ้ายใช่ไหม จากขวามาซ้ายแทนที่จะเพิ่มขึ้นใช่ไหมก็จะเป็นลดลงตรงนี้ จากสามร้อยห้าสิบก็ลดลงทีละห้าสิบก็จะเป็น สามร้อยใช่ไหมคะอ่าจากสามร้อยมองจากขวามาซ้ายจะเป็นแบบรูปที่ลดลงเด็กๆสังเกตลูกศรด้วยนะคะเด็กๆอาจจะสับสนว่าเอ๊ะทำไมเดี๋ยวครูก็มาบวกเดี๋ยวครูก็มาลบ ครูอธิบายนะคะว่าถ้ามองจากซ้ายไปขวาจะเป็นแบบรูปที่เพิ่มขึ้นทีละห้าสิบนะคะแต่เนื่องจากว่าตอนนี้ทำไมครูต้องมองจากขวามาซ้ายเนื่องจากว่า ตอนนี้เราไม่ทราบจำนวนแรกเลยเราไม่สามารถทราบจำนวนแรกว่ามันคืออะไรเพราะฉะนั้นเราจะต้องมองถัดจากจำนวนที่เรามีอยู่ใช่ไหมจากสามร้อยห้าสิบเนี่ยถ้ามองจากขวามาซ้ายเนี่ยแทนที่มันจะเป็นแบบรูปที่เพิ่มมันก็เลยเป็นแบบรูปที่ลดใช่ไหมคะจากสามร้อยเนี่ยถ้ามองจากขวามาซ้ายมันจะลดลงทีละห้าสิบเราก็เลยต้องเอาห้าสิบมาลบใช่ไหมเพราะฉะนั้นมันจะลบก็สามร้อยห้าสิบลบห้าสิบก็เหลือสามร้อยเพราะฉะนั้นสามร้อยลบอีกห้าสิบเพราะฉะนั้นจำนวนแรกก็จะเป็นสองร้อยห้าสิบนั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นแบบรูปเราจะสามารถมองจากซ้ายมาขวาหรือว่าขวามาซ้ายก็ได้นะคะแต่ว่าเราจะต้องทำความเข้าใจกับมันนะคะว่ามันเพิ่มขึ้นหรือลดลงถ้าเพิ่มขึ้นเราก็จะไปบวกเพิ่มแต่ถ้ามันลดลงเราก็จะเอาไปลบออกนั่นเองนะคะอ่ะต่อไปนะคะดูตรงนี้นะคะข้อที่ห้า สี่ร้อยห้าสิบขอโทษค่ะสี่ร้อยห้า สามร้อยเก้าสิบ สามร้อยเจ็ดสิบห้า สามร้อยหกสิบถ้าสังเกตมองจากขวาไปมองจากซ้ายมาขวาเนี่ยจะเป็นแบบรูปที่ลดลงเห็นไหมคะลดลงทีละสิบห้านะคะส่วนใหญ่แล้วเราจะมองจากซ้ายมาขวายกเว้นในกรณีมันข้อสี่เนี่ยนะคะที่เราไม่ทราบจำนวนแรกเราเลยต้องมองจากขวามาซ้ายเนาะลดลงที่สิบห้าไปเรื่อยๆใช่ไหมเพราะฉะนั้นตรงนี้สามร้อยหกสิบลบสิบห้า ก็จะเป็นสามร้อยสี่สิบห้าใช่ไหมคะ สามร้อยสี่สิบห้าลบสิบห้าก็จะเหลือสามร้อยสามสิบนะคะเพราะฉะนั้นจำนวนที่หายไปก็จะเป็นสามร้อยสี่สิบห้าและสามร้อยสามสิบเห็นไหมเด็กๆนะคะบางคนไม่ชอบทำการลบอาจจะมองย้อนกลับใช่ไหมถ้ามองจากขวาไปซ้ายก็จะเป็นเพิ่มทีละสิบห้า สิบห้าไปเรื่อยๆนะคะแต่ว่า ข้อสังเกตนะคะเด็กๆจะต้องลบให้ดีนะเพราะถ้าจำนวนที่มันหายไปเนี่ย มันอยู่ติดกันถ้าเด็กๆทำจำนวนนี้ผิดว่าเด็กๆลบจำนวนนี้ผิดสมมติสามร้อยหกสิบเด็กๆลบสิบห้าแต่ลบผิด ถ้าลบผิดมันจะทำให้จำนวนถัดไปเนี่ยผิดไปด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเด็กๆจะต้อง ตรวจสอบความถูกต้องของคำตอบด้วยว่าพอเราลบแล้วเนี่ยมาตรงนี้เป็นสามร้อยสิบห้าใช่ไหมลบอีกสิบห้าก็เหลือสามร้อยสามสิบลบอีกสิบห้ามันเท่ากับจำนวนนี้ไหมถ้ามันไม่เท่าเราอาจจะสองจำนวนนี้เราอาจจะลบผิดก็ได้นะคะเพราะฉะนั้นจะต้องตรวจสอบคำตอบด้วยว่ามันยังคงลดลงทีละสิบห้าตามลำดับจากจำนวนแรกถึงจำนวนสุดท้ายหรือไม่นะคะต้องตรวจสอบด้วยนะคะ อ่าต่อไปข้อที่หกนะคะจำนวนนี้จะเป็นหลักหมื่นแล้วนะ หนึ่งหมื่นสองพันสามร้อย หนึ่งหมื่นสองพันหกร้อย หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย นะคะสังเกตนะคะจากตรงนี้ เป็นแบบรูปที่เป็นยังไงคะเพิ่มขึ้นนะคะเพิ่มขึ้นทีละสามร้อยถ้าเพิ่มขึ้นเราก็เอาสามร้อยมาบวกเพราะฉะนั้นจากตรงนี้นะคะ หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย นะคะเราก็เอาสามร้อยมาเข้ามาบวก ก็จะเป็นอยู่ที่ หนึ่งหมื่ สามพันสองร้อย ใช่ไหมคะอ่ะ หนึ่งหมื่นสามพันสองร้อย เราเพิ่มขึ้นมองจากซ้ายไปขวาใช่ไหมเพิ่มขึ้นอีกสามร้อยก็จะเป็น หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย นั่นเองนะคะอ่ะ ต่อไปนะคะสำหรับกิจกรรมตรงนั้นนะคะกิจกรรมไม่ขีดเสริมปัญญาที่คุณครูไม่ได้ให้ทำนะคะเราจะมาดูข้ามไปที่หน้าสามสิบสี่เลยนะคะเป็นแบบตรวจสอบความเข้าใจนะคะก็ทำเหมือนกันก็คือแบบรูปต่อไปนี้เป็นแบบรูปของจำนวนที่เพิ่มขึ้นหรือลดลงทีละเท่าไหร่และจำนวนที่หายไปคืออะไรทำเหมือนกันนะคะ ดูข้อที่หนึ่งนะคะเก้าร้อยสามสิบมาเป็นเก้าร้อยมาเป็นแปดร้อยเจ็ดสิบเป็นแปดร้อยสี่สิบจะสังเกตว่าจากเก้าร้อยสามสิบมาเป็นเก้าร้อยเป็นแบบรูปที่ลดลงใช่ไหมคะลดลงทีละสามสิบเห็นไหมอ่ะเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ลบสามสิบลบสามสิบไปเรื่อยๆอ่ะดูนะคะจากแปดร้อยสี่สิบลบสามสิบก็จะเหลืออยู่ที่แปดร้อยสิบใช่ไหมคะจำนวนถัดไป แปดร้อยสิบจำนวนถัดไปลบอีกสามสิบก็จะเหลืออยู่ที่เจ็ดร้อยแปดสิบใช่ไหมเพราะฉะนั้นจำแบบรูปนี้เป็นแบบรูปที่ลดลงทีละสามสิบจำนวนถัดไปก็คือแปดร้อยสิบกับเจ็ดร้อยแปดสิบนะคะอ่ะ ข้อที่สองนะคะหนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบสาม หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบสาม หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบสาม สังเกตดูตรงนี้มาตรงนี้เป็นแบบรูปที่เพิ่มขึ้นแสดงว่ามันบวกใช่ไหมบวกเท่าไหร่นะคะ เพิ่มทีละสองร้อยก็คือบวกสองร้อยนั่นเองนะคะอ่ะเราจะมองจากซ้ายไปขวาเนาะอันนี้ หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบสามบวกสองร้อยเป็น หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบสาม ใช่ไหมอ่ะ หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบสามบวกอีกสองร้อยนะคะก็จะกลายเป็นนะคะ หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบสาม หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบสามบวกสองร้อยก็เป็น หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบสาม หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบสามบวกสองร้อยนะคะก็จะอยู่ที่ สองพันหนึ่งร้อยยี่สิบสาม นั่นเองนะคะอ่ะข้อสุดท้ายข้อที่สามนะคะ จำนวนแรกจำนวนสุดท้ายไม่ทราบนะคะเราจะจะต้องมองทั้งซ้ายไปขวาและขวาไปซ้ายแต่สังเกตตรงกลางนะ สองพันเจ็ดร้อยยี่สิบ สองพันหกร้อย สองพันสี่ร้อยแปดสิบ สองพันสามร้อยหกสิบ จากตรงนี้มองจากซ้ายไปขวานะคะสังเกตหัวลูกศร พบว่ามันลดลงนะคะทีละหนึ่งร้อยยี่สิบ อ่ะอันนี้ก็ลดทีละหนึ่งร้อยสิบเพราะฉะนั้นตรงนี้มาตรงนี้ก่อนนะคะลดทีละหนึ่งร้อยยี่สิบนะคะจำนวนนี้ ลบหนึ่งร้อยยี่สิบใช่ไหมนะคะก็จะเหลืออยู่ที่ สองพันสองร้อยสี่สิบนะคะอ่ะทีนี้ถ้าเรามองกลับด้านมองจากขวามาซ้ายบ้างแทนที่มันจะลดใช่ไหมมันก็เลยกลายเป็นเพิ่มใช่ไหมคะแต่ว่าเพิ่มด้วยจำนวนที่เท่ากันนะคะก็ต้องบวกหนึ่งร้อยยี่สิบ บวกหนึ่งร้อยยี่สิบก็จะกลายเป็น สองพันแปดร้อยสี่สิบนะคะเพราะฉะนั้นเราสามารถเหมือนที่ครูบอกนะคะว่ามองทั้งซ้ายและขวาได้แต่ว่าต้องเข้าใจว่ามันเพิ่มหรือว่าลดนะคะเอามาบวกหรือเอามาลบนะคะเพราะฉะนั้น ข้อที่สามก็จะเติมคำตอบแบบนี้นะคะเพราะฉะนั้นสิ่งที่ได้เรียนรู้นะคะเพราะฉะนั้นความหมายของแบบรูปของจำนวนที่เพิ่มขึ้นหรือลดลงทีละเท่าๆกันเนี่ย แบบรูปของจำนวนที่เพิ่มขึ้นหรือลดลงทีละเท่ากัน เป็นชุดนะคะเป็นชุดของจำนวนนะคะแบบรูปของจำนวนเนี่ยเป็นชุดของจำนวน ที่มีความสัมพันธ์กันอย่างต่อเนื่องนะคะในลักษณะของการเพิ่มขึ้นหรือลดลงทีละเท่าเท่ากันนะคะหวังว่าเด็กๆนะคะคงจะเข้าใจในเรื่องของแบบรูปที่เพิ่มขึ้นนะคะหรือว่าลดลงทีละเท่าๆกันแล้วนะคะเด็กๆอย่าลืมนะคะไป ทบทวนนะคะในเรื่องของแบบรูปนะคะจำนวนนะคะที่เราจริงๆแล้วจำนวนนับในชีวิตประจำวันของเราเนี่ยคือในการที่เรานับหนึ่งถึงสิบเนี่ยก็เป็นแบบรูปนะคะอย่างเช่นหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบเนี่ยก็ถือว่าเป็นแบบรูปเป็นแบบรูปที่เพิ่มขึ้นทีละหนึ่งนะคะหรือเรานับถอยหลังจากสิบ เก้า แปด เจ็ด หก ห้ามาถึงศูนย์เนี่ยสิบถึงหนึ่งเนี่ย นะคะก็เป็นแบบรูปเหมือนกันนะคะเป็นแบบรูปที่ลดลงทีละหนึ่งเหมือนกันเพราะฉะนั้นแบบรูปในชีวิตประจำวันของเราเนี่ยก็จะได้พบเจอนะคะแต่อย่าลืมว่ามันคือชุดของจำนวนที่เพิ่มขึ้นหรือลดลงทีละเท่าๆกันนะคะเด็กๆอย่าลืมไปทบทวนเนื้อหานะคะแล้วก็เดี๋ยวเรามาพบกันนะคะในชั่วโมงต่อไปนะคะน่าจะขึ้นบทใหม่แล้วนะคะสำหรับแบบฝึกหัดที่เด็กๆทำนะคะเดี๋ยวเราค่อยมาส่งกันตอนเปิดเทอมนะคะแล้วเราพบกันใหม่นะคะ